คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม
เช้าตรู่วันใหม่ หนูน้อยตื่นนอน อาบน้ำแม่สอน แต่งตัวเร็วพลัน ทุกเช้าพร้อมหน้า ตักบาตรทุกวัน ครอบครัวของฉัน ชอบทำความดี สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเป้นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับหน่วยวันแม่กันนะคะ อ่า เด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาท่องคำกลอนนะคะ เกี่ยวกับวันแม่ เรา มาท่องคำกลอน ไปกันเลยค่ะ รักคำไหน จะยิ่งใหญ่เท่ารักแม่ รักจริงแท้ จะหาไหน ไม่มีเหมือน รักของแม่ จริงใจ ไม่บิดเบือน รักของแม่ คอยเตือน ให้ลูกดีนะคะ หลังจากที่เราท่องคำกลอนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆคิดว่าวันแม่ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ อ่า เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะอ่ะ เท่าไหร่คะวันที่สิบสองสิงหานะคะวันที่สิบสองสิงหาคมของทุกๆปีนะคะซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ วันพระราชสมภพหรืออ่า เราจะเรียกกันว่าภาษา สามัญชนจะเรียกว่าวันเกิดนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้แล้วว่า วันที่สิบสองสิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะเด็กๆที่บ้านนะคะ ก็จะนำถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆก็นำพวงมาลัยดอกมะลินะคะเข้าไปกราบคุณแม่นะคะ และ เข้าไปกอดแม่ให้ชื่นใจนะคะอ่าและทีนี้ถ้าใครอยู่กับคุณย่าคุณยายนะคะเด็กๆก็ไหว้แทนคุณแม่ของเราได้นะคะเพราะว่าคุณย่าหรือคุณยายท่านก็เลี้ยงดูเรารักเราเหมือนพ่อเหมือนแม่นะคะ อ่า และสิ่งที่ควรปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือเด็กๆต้องช่วยทำงานนะคะช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะอย่างเช่น การทำความสะอาดบทหนังสือของตัวเองจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหรือทำงานอย่างเช่น ช่วยเหลืองานบ้านนะคะอย่างเช่นล้างถ้วยล้างจานเด็กๆก็ทำได้แล้วนะคะเด็กๆทำได้แล้วนะและทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องตั้งใจเรียนนะคะไม่ดื้อไม่ซนรับผิดชอบงานที่คุณครูมอบหมายนะคะทำให้เสร็จแค่นี้คนเป็นแม่ก็ปลื้มใจแล้วนะคะ แล้ววันแม่นะคะเด็กๆอย่าลืมกอดคุณแม่หอมคุณแม่นะคะและบอกรักคุณแม่ให้คุณแม่ได้ชื่นใจนะคะ อ่าสำหรับ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูเป้ก็ขอฝากนะคะเด็กๆนะคะให้รักคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะ อ่าหลังจากเสร็จแล้วนะคะอ่าคุณครูก็อวยพรให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าให้คุณแม่ทั้งหลายนะคะอ่ามีความสุขนะคะปลอดภัยจากโควิดกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ